สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้อง กินนำกันเด้อ มากินอีกแล้ว สายตูดคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็มากับผู้เก่าค่ะ สายกินคือเก่าเนาะ <laughs> มากับน้อง มากับเพื่อนร่วมงานนะจ๊ะ มากับเพื่อนๆ นะจ๊ะ เพื่อนกิน เพื่อนเที่ยว เพื่อนทำงานจ้ะ อันนี้กุ้งกระเทียม กุ้งย่างกระเทียม บุฟเฟ่ต์นะพี่น้อง แซ่บมาก เฮ็ดน้ำจิ้มมาเอง พี่เพิ่นเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บแซ่บ อันนี้ปลา เนื้อปลาช่อนนะพี่ เนื้อปลาช่อน ปลาย่างแซ่บๆ เลย องุ่น กินมือกินช้อนส้อม เขามีครบเบิดพี่น้อง อุปกรณ์ บ่แซ่บ มันต้องหยิบ ต้องหยิบเท่านั้นจั่งสิแซ่บ นี่ คนก็เบิ่ง เบิ่งข่อย เบิ่งแล้วเขาก็ไปนินทาพี่น้อง ข่อยบ่สนดอก ข่อยแซ่บ ผู้นั่งข้างๆ ยังเหลียวเลย อันนี้ขอราดน้ำจิ้มมาเด้อพี่น้อง ราดน้ำจิ้มก่อนเด้อ อุ้ย น้ำจิ้มพอไหมนี่ มีน้ำ
นี่ไง
น้ำจิ้มบ่พอเลยพี่น้องมื้อนี้ พอไหม
เนี่ย ขอแตงก็แยกค่ะ
ย่านน้ำจิ้มบ่พอมันแซ่บ ต่อรอบหน้าพี่น้อง